ท่านผู้อ่านทั้งหลาย หรือท่านผู้ฟัง วันนี้จะมาคุยกัน เรื่องนางเทพธิดาดอก บัวขม คือสาตกีเทพธิดา สำหรับสาตกีเทพธิดาเรื่องราวมาอย่างนี้ ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานั้น ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูที่เป็นพระอรหันต์ นิพพาน พระเจ้าที่นี้สั่งให้ทำเป็นสถูปคือเป็นเจดีย์น้อยๆแล้วก็ดูฝังไว้ที่นั่น ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านหญิงคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อตามบาลีนะ แต่ชื่อของเธอคงมี หญิงคนนี้เป็นคนจนมาก ตอนเช้าก็ไปตัดฟืนในป่า ตัดฟืนได้ไม่มากพอแบกมาถึงบ้านได้ ตอนเย็นก็กลับบ้าน อาบน้ำอาบท่าเสร็จ กินข้าวเสร็จนำฟืนไปขายก็ค่ำ แต่ว่าเจตนาของเธอดี เธออยากจะทำบุญทำกุศลอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอาศัยความจนบังคับ ความไม่ว่างบังคับ ไม่สามารถจะไปทำบุญได้ อย่างนี้สมัยนี้เป็นปัจจุบันอาจจะมีมากเหมือนกัน เห็นเขาทำบุญก็มีความชื่นใจ อยากจะไปทำบุญตัวเองก็จน ตอนเช้ากินข้าวแล้วต้องไปตัดฟืน ห่อข้าวไปกินด้วย ตอนเย็นก็ตัดฟืนเสร็จก็กลับแบกฟืนกลับ เย็นจากนั้นหน่อยก็นำฟืนไปขาย มันก็พอกินไปวันวันหนึ่งจะเหลือบ้างก็เล็กน้อย อาศัยที่เป็นคนจนคงกินกับข้าวไม่มาก จะมากก็คือข้าวจะขยักสตังไว้ มาวันหนึ่ง เธอไปตัดฟืนเห็นดอกบัวขม บานจ้ามีสีเหลืองคล้ายจีวรพระ ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาในใจว่าดอกบัวขมนี้มีสีคล้ายจีวรพระ เมื่อเวลาเรากลับ เราจะนำดอกบัวขมนี้ไปบูชา เจดีย์ที่เขาบรรจุ กระดูกพระอรหันต์ พอตอนเย็นตัดฟืนเสร็จเธอเดินผ่านมา ก็ตัดดอกบัวขมนั้นมาพอดี ถือมาบ้านด้วย เมื่อกลับมาบ้านขายฟืนเสร็จ อาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวกินปลาเสร็จ จึงตั้งใจว่าวันนี้ทั้งชีวิต เราเกิดมาเราไม่เคยทำบุญ สมัยนี้เป็นสมัยที่พระพุทธเจ้ามีพระอุบัติขึ้นแล้วในโลก มีพระอรหันต์มาก ชาวบ้านเขาฟังเทศกันเขาไปทำบุญกันเรามันจนไม่สามารถจะทำได้ แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ทำเราจะนำดอกบัวขมนี้ไปบูชา กระดูกพระอรหันต์ เมื่อคิดแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยตามเท่าที่จะพึงมี ถือดอกบัวขมไปถึงหน้าถึงรั้วบ้านปากรั้วบ้าน ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง เวลานั้นนางยักษินีแปลงเป็นบัวแม่ลูกอ่อนขวิดเธอ ถึงกับความตาย แต่ว่าถ้าญาติโยมทั้งหลายจะถามว่าเพราะอะไรนางยักษินีจึงขวิด ก็ขอตอบว่าไม่ทราบเหมือนกัน ทางบาลีไม่ได้บอก เพราะเป็นการจองเวรจองกรรมมากันมาตั้งแต่ไหนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน เธอตายทั้งที่จิตคิดจะไปบูชากระดูกพระอรหันต์ ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติกรรมฐาน ตอนนี้ญาติโยมฟังและตั้งใจดีนะ ฟังและคิดตามด้วย ว่าเธอว่าตั้งใจจะไปบูชากระดูกพระอรหันต์ เวลานั้นกำลังเดินไป นางยักษินีแปลงเป็นวัวแม่ลูกอ่อนขวิดเธอถึงความตาย เธอตายพร้อมๆกับจิตกำลังจะคิดว่าจะไปบูชากระดูกพระอรหันต์ บุญเล็กน้อยเท่านี้เท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เป็นปัจจัยเคยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นนางฟ้ามีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร ทุกอย่างเครื่องประดับของเธอก็ดีวิมานก็ดีสีเหลืองหมดทั้งหมดเป็นสีทอง สวยสดงดงามมาก เธอมีความสุข เมื่อนึกถึงความอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์ เห็นภาพที่เป็นมนุษย์ว่าเราเป็นคนจน เราไม่สามารถจะทำบุญได้พระพุทธเจ้าก็มีเราฟังเทศไม่ได้ พระอรหันต์ก็มีเราฟังเทศก็ไม่ได้ใส่บาตรก็ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจะใส่ ใจมันอยากจะทำบุญนี่ว่ากันถึงใจนะ นี่เจตนาของเขาดีเขาไปตั้งใจคิดว่ามันจะทำบุญ ตั้งใจเป็นบุญเสมอ ต่อมาเมื่อพบดอกบัวขมก็ตั้งใจว่าจะบูชา เจดีย์ที่เขาฝังกระดูกพระพุทธเจ้า พระสาวกไว้ บังเอิญนางยักษินีขวิดตาย ไปเป็นบัวไม่อ่อน เธอก็คิดว่าชีวิตมนุษย์ มันมีความลำบากยากแค่อย่างนี้เวลานี้เราเป็นนางฟ้า มองดูวิมานก็สวยสดงดงามมีสีเหลืองอร่าม ดูเครื่องประดับกายก็สวยสดงามมีสีเหลืองอร่ามมาก ก็คิดในใจว่าตายจากความเป็นคนมันดีกว่า เวลานี้เราเป็นนางฟ้าความหิวก็ไม่มี อิ่มทั้งวันไม่ต้องกิน ความร้อนเกินไปก็ไม่มี เย็นเกินไปก็มีมันมีแต่ความสุข กิจการงานที่จะต้องทำอย่างตัดฟืนก็ไม่มี ไม่ต้องทำอะไรทุกอย่าง วิมานทั้งหมดก็สะอาด ไม่มีฝุ่นละออง รู้รอบขอบชิดของวิมานก็ดี นางฟ้าที่เป็นบริวารตั้งพันคน ก็คอยเอาอกเอาใจ แต่งานที่จะใช้นางฟ้ามันก็หายากว่างานไม่เหมือนมนุษย์ รวมความว่าเธอมีความสุขความเพลิดเพลินในทิพยสมบัติ คืนวันนั้นบังเอิญพระโมคคัลลา ความจริงพระโมคคัลลาในตามประวัติของท่านเวลาเจริญกรรมฐานเพราะจิตเป็นสุข ก็ไปเที่ยวสวรรค์บ้าง ไปเที่ยวนรกบ้าง ไปเจอคนนั้นเจอคนนี้ถ้าเจอเทวดานางฟ้าได้เกิดใหม่ก็ถามว่ามาจากไหน เธอเคยทำบุญอะไรไว้อย่างนี้เป็นต้น พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรญาติพี่น้องชื่ออะไร หรือว่า คนที่รู้จักเธอยังมีชีวิตไหม ถ้าก็ตอบว่ามี ท่านก็จะนำเอาบุญกุศลนี้ก็ทำแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเกิดนางฟ้าเป็นต้น มาบอกกับญาติให้ญาติมีความดีใจ ญาติจะมีความอิ่มใจว่าญาติของเรามีความสุข ถ้าญาติของใครตกนรกพบกับอะไรก็นำมาบอกเช่นเดียวกัน เป็นการเทศตรงไปตรงมาตามความเป็นจริง เพื่อชาวบ้านมีความเข้าใจ ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโมคคัลลานี่เป็นพระที่มีความสำคัญมีกำลังใหญ่ของพระพุทธเจ้า หมายความว่าคนที่จะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มาจากพระโมคคัลลามาก พระท่านเทบอกเขาอย่างนั้น คืนวันนั้นพระโมคคัลลา หลังจากทำสมาธิพอสมควร ก็ใช้กำลังวิปัสสนาญาณพอสมควรพระอรหันต์ไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะจิตมันทรงตัวอยู่แล้ว ก็คิดว่าเวลานี้เราจะไปไหนก่อน ความรู้สึกก็บอกว่าควรจะไปสวรรค์ก่อนก็ขึ้นไปบนสวรรค์ ไปเที่ยวดูรอบๆของสวรรค์ ถ้าถามว่าสวรรค์มันกว้างนะมันแคบก็แต่ว่ากว้างมาก แต่อาศัยความเป็นทิพย์มันไปเร็วมาก ประเดี๋ยวก็ถึงโน่นประเดี๋ยวก็ถึงนี่ ก็พอดีไปเจอวิมานหลังใหม่ มีสีเหลืองอร่ามเป็นทองคำ ความจริงวิมานเป็นทองคำนะ และมีเครื่องประดับทั้งหมดเป็นสีเหลืองเป็นทองคำเหมือนกัน นางฟ้าผู้เป็นเจ้าของ ก็มีความสวยสดงดงาม มีเครื่องประดับเป็นทองคำเหมือนกันสีเหลืองอร่ามหมด แก้วก็เหลือง เสื้อก็เหลืองผ้านุ่งก็เหลืองเหลืองหมด เหลืองเข้ากับวิมาน ท่านก็สงสัยว่าเมื่อคืนที่แล้วมา เราก็มาที่ตรงนี้ แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ว่าง ไม่มีวิมาน แต่ว่าวันนี้มันมีวิมานเกิดขึ้น คงจะเป็นนางฟ้าที่มาเกิดใหม่ จึงได้เข้าไปใกล้วิมานก็ลองถามถึงเจ้าของวิมาน นางฟ้าผู้เป็นบริวารก็ไปแจ้งให้สาตกีเทพธิดาทราบ สาตกีเทพธิดาออกมานมัสการท่านตั้งใจจะไหว้พระมานานแล้วมันไม่ได้ไหว้ อาศัยที่เป็นมนุษย์ไหว้เหมือนกันแต่ไหว้ห่างๆ เพราะเป็นคนจนไม่มีอะไรจะทำบุญ วันนี้ก็ดีใจได้ไหว้พระใกล้ๆเข้าไปใกล้ท่าน กราบลงไปใกล้ๆเท้าของโมคคัลลา เมื่อเงยหน้าขึ้นมานั่ง พับเพียบพนมมือ พระโมคคัลลาก็ถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง อาตมาอยากจะทราบว่าเธอเพิ่งมาเกิดใหม่ใช่ไหม นางก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะ ท่านก็ถามว่า วิมานของเธอก็เหลืองเป็นทองคำ เครื่องประดับทั้งหมดที่เป็นแก้วก็ดีอะไรก็ตามมันก็เหลืองทั้งหมด เครื่องประดับกายก็เหลืองร่างกายของเธอก็สวยมีรัศมีกายสว่างมาก อยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้ สาตกีเทพธิดายกมือขึ้นไหว้แล้วกราบ ว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ฉันเป็นคนจนเจ้าค่ะ เป็นคนหาเช้ากินค่ำต้องตัดฟืนขายแล้วก็กิน ขายเขาได้แล้วได้เงินมาก็มาซื้ออาหารกินเช้าก็ต้องไป โอกาสที่ทำบุญทำกุศลกับเขาไม่มีเลยใจน่าอยากทำบุญ อารมณ์เป็นกุศลแต่ถ้าว่ามันจน จนเกินกว่าคนอื่นที่เขาจะพึงจน แต่นี้มาวันเมื่อวานนี้ ฉันไปตัดฟืน ก่อนที่ถึงดงกองเฟืองถึงป่าที่มีไม้ เห็นดอกบัวขมดอกหนึ่ง บานสวัยมีสีเหลืองคล้ายจีวรพระ ก็นึกในใจว่าดอกบัวขมนี่ มีสีเหลืองคล้ายจีวรพระก็เกิดความเลื่อมใส ตั้งใจคิดว่าดอกขมนี่ดอกบัวขมนี่สวยด้วย คล้ายจีวรพระด้วย ตอนเย็นถ้ากลับมาจะตัดไปบูชากระดูกพระอรหันต์ที่เขาฝังไว้ใกล้บ้านที่ทำเป็นเจดีย์ไว้ เมื่อตั้งใจตามนั้นก็ทำตามที่กล่าวมาแล้ว ในที่สุดก็ไม่ทันจะถึงถูกยักษินีฝีตายไปเป็นวัวไม่ถูกอ่อนฝีตาย พระโมคคัลลาเมื่อทราบนั้นแล้วก็ยกมือสาธุให้สาธุการว่าดีละดีละน้องหญิง เธอทำความดีทั้งความดีถึงแม้ว่าจะเป็นผลเล็กน้อย ก็ย่อมให้ผล ขึ้นที่ว่ากฎของกรรมจะเป็นความดีก็ตามจะเป็นความชั่วก็ตาม ไม่ใช่เพียงเล็กน้อยก็ตามที่ย่อมให้ผลเป็นปกติ แล้วพระโมคคัลลาก็กลับ เธอก็อยู่เป็นสุข มาถึงเรื่องนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเวลามันยังมี ก็ขอคุยกันต่อไป ว่าการทำบุญบรรดาท่านทั้งหลายมันอยู่ที่ใจ ถ้าเจตนาของเราเป็นกุศล สมมติว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตอนเช้าใส่บาตรแล้ว เราทำบุญแล้ว แต่ว่าก็คิดว่าหลังจากนี้วันพรุ่งนี้เราจะทำบุญด้วยอะไร เราจะหุงข้าวเราจะมีแกงอะไร ตั้งใจไว้เวลานี้มันก็เป็นบุญเหมือนกัน หรือว่าบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย หนึ่งวันพระทำบุญหนึ่งครั้ง หรือว่าสองวันพระทำบุญหนึ่งครั้ง ตามฐานะตามเวลาที่พึงให้ แต่ว่าเมื่อตั้งใจจะทำบุญ ขณะที่ตั้งใจอยู่เวลานั้นถือว่าจิตเป็นบุญ นั่นอย่างพระท่าบังเอิญไปตายเวลานั้นเข้า จิตของเข้าที่ท่านที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ดูตัวอย่างสาตกีเทพธิดา จะต้องอย่างน้อยไปสวรรค์เหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า พระเจ้ากล่าวว่าทานังสักโสทานัง ทานเป็นบันไดให้ไปเกิดบนสวรรค์ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต จงเอาจิตคิดจะทำบุญไว้เสมอ เขาว่าทำบุญในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เงินใช้ทองใช้ของเสมอไป ประการแรก เรานึกถึงความตาย ว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย มันไม่อยู่ตลอดรอดฝั่ง ไม่มีใครสามารถจะทรงร่างกายอยู่ได้ ในเมื่อถึงกาลสมัยเมื่อไรมันก็ตายมานั้น นึกถึงความตายแล้วเราก็ไม่ประมาทในชีวิต คิดว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่สร้างความชั่ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่ตายแล้วมันมีประตูไปอยู่สองทาง คืออบายภูมิกับสวรรค์เป็นต้น ถ้าหากว่าเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ตายจากความเป็นคนก็ไปนรก จากนรกก็มาเป็นเปรต จากเปรตมาสุรกายจากสุรกายมาสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามาเป็นคนก็ยังเอาดีไม่ได้ ถ้าเราคิดดี คิดถึงบุญกุศลคิดยังไง คิดถึงบุญกุศลคือหนึ่งคิดถึงความตาย ในเมื่อเราจะต้องตายเราจะไม่ยอมลงอบายภูมิ เราจะเชื่อพระพุทธเจ้ายอมรับต้องถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ยอมรับต้องถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง ยอมรับต้องถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง หลังจากนั้นแล้วก็ปฏิบัติตามโอวาทที่พระเจ้าให้ ว่าปาณาติปาตาเวรมณี เราจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะไม่ยอมฆ่าสัตว์ เราจะไม่ยอมทรมานสัตว์ ผลที่แล้วให้มันแล้วกันไปไม่ทำนึกถึงมัน มันฆ่าแล้วก็แล้วกันไปไม่ลักทรัพย์แล้วก็แล้วกันไปเลิกกันเลิกคิด เลิกคิดถึงอารมณ์ชั่วที่ผ่านมาแล้ว ตั้งต้นไว้แต่เฉพาะความดี และการที่สองเราจะไม่ลักทรัพย์ จะไม่ขโมยทรัพย์ จะไม่ยื้อแย่งทรัพย์จะไม่คดโกงทรัพย์ของบุคคลผู้ใด นึกเห็นอกใจเห็นใจเราใจเขา เราหวงแหนทรัพย์ชั้นใดเขาหวงแหนทรัพย์ชั้นนั้น ประการที่สาม เราจะไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ละเมิดความรักในสามีภรรยาและบุตรธิดาของเขา คนที่มีสิทธิปกครองเขายังหวงแหนชั้นใด เรากับเขาก็มีสภาพเหมือนกัน สามีภรรยาบุตรธิดาของเราเราก็รัก ไม่ต้องการให้ใครมาละเมิด เขาก็ไม่ต้องการให้เราละเมิดเหมือนกัน ในเมื่อเราไม่ละเมิดของเขาเขาก็ไม่ละเมิดของเรา หรือเราเขาจะละเมิดของเราก็ช่างมัน เราไม่ละเมิดของเขาก็แล้วกัน อดใจไว้ อาการที่สามพูดตรงไปตรงมา ถ้าทางที่ดีแล้วก็การพูดควรจะเว้นทั้งสี่อย่างคือหนึ่งพูดจริง สองไม่พูดคำหยาบ สาม ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกัน และสี่ไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ พูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่พูดตามนั้น อย่างนี้ก็พอเป็นที่พอใจ แล้วต่อไปเราจะไม่ดื่มสุราและเมรัย เพราะสุราและเมรัยนี่เป็นเครื่องทำลายศักดิ์ศรี เราเคยมีศักดิ์ศรีดีมีเกียรติดีแต่ไปดื่มสุราเมรัยเข้า ไอ้สุราเมรัยมันทำให้จิตเราเมา ลืมตัว ทำตนเหมือนคนบ้า เราไม่เคยร้องเพลงแล้วก็ร้องได้ ถ้าไม่เคยเสียงส่งเสียงอาโวยวายเราก็ทำได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสุรามันเมา การดื่มสุราอย่างเดียวย่อมทำลายศีลทั้งหมด ก็รวมความว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าคำดี สองยอมรับนับถือพระธรรม สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท สาตกีเทพธิดาสู้เราไม่ได้ เธอมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร เราจะมีวิมานแก้ว บนสวรรค์เขาถือว่าวิมานทองคำมาเป็นบุญเป็นเทวดาและนางฟ้าที่มีบุญน้อยที่สุด วิมานทองคำนะ แต่ว่าถ้ามีบุญมากขึ้นไปกว่านั้นต้องเป็นวิมานแก้ว ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้มันเป็นวิมานแก้ว นี่ถ้าบรรดาญาโยมจะถามว่ามันเผลอบ้างจะเป็นไรไหม ก็ตอบว่าไม่เป็นไร เรื่องการเผลอพลั้งเป็นของธรรมดาพวกมันชิน ถ้ามันเผลอไปแล้วก็ขอขมาโทษต่อพระเจ้าเสีย ตั้งใจใหม่ เพราะเราจะไม่ยอมเผลอ แต่ใหม่ๆมันก็อดเผลอไม่ได้เป็นของธรรมดา เมื่อทำบ่อยๆมันก็เกิดอาการชิน ทีนี้เราก็มานั่งนึกถึงความเป็นจริงตามที่พระเจ้าสอน บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเนี่ยมีกำไรมาก เพราะมีโอกาส ทำบุญทำกุศลมากมีโอกาสได้ฟังเทศน์มากได้รู้ตามความเป็นจริงมาก แล้วก็มานั่งนึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันดีไหม โอกาสดื่มน้ำนะ ก็ดูความเป็นมนุษย์ของเรา ไม่ต้องไปดูของเขา โดยมากคนเรามักจะดูของคนอื่นคิดว่าคนอื่นเขามีความสุข แล้วก็ดูเราเองก็แล้วกัน ถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุข ถ้าเรามีความทุกข์เขาก็มีความทุกข์ ก็นึกถึงกฎธรรมดาว่าคนเราทุกคนเกิดมาต้องแก่ไหม ความแก่มาเป็นสุขหรือความแก่มาเป็นทุกข์ ก็ต้องตอบได้แน่นอนว่าความแก่เป็นทุกข์ การคล่องตัวไม่มีหูฝ้าตาฟาง ฟันก็ไม่ดีเรื่องเรี่ยวแรงก็หมดไป ปัญญาก็ทึบลง การไม่มีการคล่องตัวมาเป็นทุกข์ ของที่เคยทำเองได้ก็ทำไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแรงมันไม่มีต้องอาศัยคนอื่นเขา ไอ้การยืมคนอื่นยืมจมูกคนอื่นก็หายใจเป็นของไม่ดี และการที่สอง ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและเป็นทุกข์ ก็ตอบได้ว่าความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์ และการที่สาม การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขและเป็นทุกข์ ก็ต้องตอบว่าการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเป็นทุกข์ และการที่สี่ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขและเป็นทุกข์ ก็ต้องตอบว่ามันเป็นทุกข์ และการที่ห้าจะถามว่าความตายจะเข้ามาถึงมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ อย่าลืมว่าคนจะตายจะมีทุกขเวทนามาก มันต้องเจ็บปวดจนทนไม่ไหวจริงๆมันจึงจะตาย ไม่ใช่ตายแบบเฉยๆถ้าตายแบบหัวใจวายเฉยๆนั้นไม่เป็นไร แต่เส้นสมองแตก เช่นอืดใหญ่ในสมองแตกปุบปับอย่างนี้ไม่เป็นไร มันไม่มีเวทนามาก แต่ไม่อย่างนั้นตามปกติคนเราจะต้องตายก็มีทุกขเวทนาอย่างหนัก ก็นั่งใคร่ครวญโดยดีว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์อย่างนี้ แต่ควรเกิดอีกไหม ถ้าเป็นคนที่จะได้ก็คิดว่าเราไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป เพราะมันมีแต่ความทุกข์ ถ้าเราหันไปดูนางฟ้าอย่างสาตกีเทพธิดาเธอมีความสุขมาก ที่ถ้าเราจะเป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างเราจะชอบใจไหม อันดับแรกก็ต้องขอตอบว่าชอบใจ ทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้เพราะว่าเทวดานางฟ้ามีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ ความแก่ก็ไม่มี ความหิวก็ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มี ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตไม่มีร้อนมันเกินไปไม่มีหนาวเกินไปมีอากาศก็เย็นสบายเป็นสุข ร่างกายก็ไม่หิวไม่ผอมไม่อ้วน มีการทรงตัวจะไปไหนก็มีความสบายนึกปั๊บถึงปุ๊บ ไม่ต้องใช้ยานพาหนะ ไปได้แบบสบายๆดีไหมก็ต้องตอบว่าดี ไหม ต้องขอตอบว่าอยู่ได้ไม่นาน หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ กลับมาทุกข์ใหม่ ดีไม่ดีก็ไหลลงอบายภูมิคือนรกไปพระบาปที่ค้างๆไว้ ดินแดนที่ดีที่สุดคืออะไรคือนิพพาน การไปนิพพานเป็นของดี เราจะไปได้ยังไง ในเมื่อเรานึกถึงความตาย สองนึกถึงพระไตรสรณคมยอมรับนับถือสามมีศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้เรามาได้ครึ่งทางของพระนิพพานแล้ว การจะไปพระนิพพานอีกก็เป็นของไม่หนัก ใช้กำลังใจเบาๆคิดว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เป็นดินแดนที่ไม่สิ้นความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ทำจิตให้เป็นสังขารุเปกขาญาณ คือวางเฉยต่อโลกทั้งสาม มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเราไม่ต้องการเฉยมัน โลกมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของโลกคนในโลกจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของคนเป็นกฎของธรรมดา เราก็เฉย ต่อไปในเมื่อความตายคือจุติจะเข้ามาถึงเราเราก็เฉยคิดว่า ถ้าจุติจากที่นี้แล้วเราก็จะไปนิพพาน เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เพียงเท่านี้ทุกท่านถ้าจะตายเมื่อไรไปนิพพานมานั้น เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี